เอาเลยค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนวกฤษจันทร์สว่างเดินทางมาจากนครสวรรค์ครับ วันนี้ก็จะมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับลีโอน้องลีโอซึ่ง ผมเนี่ยเป็นคุณตา <laughs> นอก แต่ว่าลีโอก็เคยเรียกผมว่าคุณตา เพราะเคยเจอกันหลายงานแล้ว
ค่ะ คุณตารู้จักน้องลีโอจากช่องทางไหนเอ่ย
อ่ารู้จักลีโอครั้งแรก ตอนลีโอไปเปิดหมวกร้องเพลงอยู่ที่ตลาดขวัญเรียมครับ ผมไปกับครอบครัวก็ไปเห็นเออเด็กคนนี้เสียงเพราะนี่ไปเดินไปดูกันอ้าวเด็กผู้ชายลีโอก็ยังเอาเงินควักให้
อ๋อ
รู้สึกแฟนผมจะให้ร้อยหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ ก็ติดใจตั้งแต่นั้นนะแล้วก็ไปติดแฟนก็ไปเปิดดูในในโทรศัพท์ใน YouTube ว่ามาจากไหนเด็กคนนี้บ้านอยู่ที่ไหน ก็ติดตามมาเรื่อยตั้งแต่พอเด็กคนนี้ไปร้องที่ไหนก็จะตามไปตลอด
ค่ะ ค่ะ
เอ่อจนไปร้องเพลงลูกทุ่งไอดอลสิบสมัยผมดูตลอด พอจบสิบสมัยแล้วไปร้องอ่าใหม่หมดนี่ตั้งแต่สมัยแรกยันสองร้อยสมัยไม่เคยพลาดเลยสักสมัยเดียว
เรียกว่าแฟนพันธุ์แท้เลยนะคะ
ราคาทั้งแม่ลีโอทั้งเอฟเอ้ยทั้งอะไร คนจัดอะคุณกบคุณอะไรรู้ดีอะผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ตลอดมา
ค่ะ
ไปเล่นจันทบุรีไปที่ไหนอะระยองตามไปตลอดเนี่ยกับครอบครัวไปดูลีโอ
แล้ววันนี้อยากฝากฝากบอกอะไรกับน้องลีโอไหมคะ
ก็วันนี้น้องลีโอก็คงรู้แล้วว่าคุณตาคุณยายจากนครสวรรค์เดินทางมาให้กำลังใจถึงวัดแม่ละกาอำเภอวังทอง เขาคงรู้แล้วแหละทั้งแม่พงแม่เพนเขารู้ว่าตาติดตามตลอดครับ
ค่ะ สุดท้ายให้คุณตาฝากผลงานน้องลีโอให้กับแฟนๆที่ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
อ่าก็อยากจะบอกแฟนๆที่ชอบน้องลีโอนะครับ ช่วยกันสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะอีกไม่นานจะได้ฟังเพลงใหม่ ซึ่งคุณการทัศนะแต่งให้รู้สึกจะเป็นเพลงหมดหรือไทยหรือไงเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้
หมดดวงฤทัย
เออหมดดวงหรือไทยนี่แหละครับนะก็ขอให้แฟนๆติดตามนะครับ
ค่ะ
ช่วยกำลังใจให้
โอเค ขอบคุณคุณตาน้องลีโอมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ